อิเซกิสองสูบสิบสามแรงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าให้ทำแท่นนะครับ ของเราเป็นเหล็กรางนะครับ ลูกค้าเอาไปใส่ปั๊มนะครับ ปั๊มดูดน้ำนะครับ นี่นะครับ ตามสั่งเลยนะครับ เป็นเหล็กรางอย่างดีมาตรฐานนะครับ ตัวเครื่องพร้อมใช้งานลูกค้าไปถึงก็แค่เสียบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ต่อสายน้ำมันใช้งานได้เลย นี่เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีการเปิดฝาสูบเลยทั้งนั้น ลองฟังเสียงดูครับ